วันนี้จะนำเสนอ กรองแอร์ล้างน้ำได้ เป็นกรองแอร์หลังของรถ Hyundai H1 วัสดุเป็น nylon wiremesh ส่วนกรอบ เป็นพลาสติก เป็นฉนวนพลาสติกแข็งแรงทนทาน ด้านนี้เป็นด้านหน้า ส่วนด้านหลัง มีระแนง กั้น เพื่อกันกระแทก ในกรณีที่มีการบรรทุกของอาจจะมีของอะไรไปกระแทกได้ พร้อมกับ ซองใส่ซึ่งสามารถ นำไปแปะที่ช่องกรอง ช่องแอร์ช่องลมเข้าของรถฮุนได ได้ทันที โดยจะมี กาว 3M แนบไปด้วย อันนี้ยังไม่ได้แกะเพราะยังไม่ได้ประกอบ การล้างก็เพียงแค่ถอด แผ่นกรองนี้ออกไป ส่วนซองนี้ก็ยังติดอยู่ที่ ช่องลมเข้าของรถ และล้างเสร็จแล้วก็นำมาประกอบได้ ง่ายดาย ลักษณะนี้ครับ แข็งแรงทนทาน